การปฏิบัติธรรมนะ มันจะเหมือนไม่ได้อะไร เราต้อง ตั้งใจ ถ้าใคร ตั้งใจทำแล้วเต็มใจทำนะ เหมือนไม่ได้อะไรกลับไปบ้านจะรู้ว่าดีมาก นะ มาแล้ว มันจะ ปวดจะเมื่อยอะไรก็ต้องทน ทุกคนจะเป็นเหมือนกันไม่ว่าใคร แต่เราต้องอดทนตัวเองให้ได้ ถ้าใครอดทนตัวเองได้ กลับไปบ้านไม่ต้องทนใครเลย มันสบายเลยนะ ไม่ธรรมดานะ อย่าไปคิดว่ามันหนักอย่าไปคิดว่ามันยากมันไม่มีอะไรยาก แค่ยกมือกับเดินจงกรมเนี่ย มันยากที่ไหนนะ ฟังให้ดีทุกท่านมาแล้ว แต่ละคนแต่ละท่านมาที่นี่นะ อยากสงบอยากมีปัญญาอยากพ้นทุกข์ อยากมีจิตใจสบาย ไม่อึดอัดขัดเคืองไม่ วุ่นวายทุกคนก็จะอยากอย่างนั้นทั้งนั้น แต่พอมาปุ๊บเนี่ย มันทั้งหนักทั้งวุ่นวายทั้งไม่สงบ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะในใจเราเป็นอย่างนั้น แต่พอทำมาทำสติ มันจะออกมา เพราะฉะนั้นผู้ใหม่นะ 3-4 วันเนี่ยจะหนักหนามาก อะไรหนักหนักที่ใจนะไม่ใช่หนักที่กาย พอใจมันหนักปุ๊บ มันก็ล้าไปทั้งหมดเลย ทั้งกายทั้งอะไร เพราะฉะนั้นต้องฝืน มาแล้วต้องฝืน เราต้องคิดว่าทำไมคนถึงมากันไปหมด แล้วเราอะมาแล้ว ไม่อยากทำนะขาดทุนนะ อย่าเสียเวลา เรามาแล้วอย่าเสียเวลาฝืนทำเลย เรามาที่นี่นะ เราแค่ลงทุนกายกับใจเท่านั้นนะ บางท่านลงทุกอย่างทั้งกายทั้งใจทั้งทรัพย์ ทั้งสารพัดเลย อาหารการกินข้าวน้ำโอ้โหเขาลงทุนกัน เราแค่ลงทุนกายกับใจ ป้าพิกุลว่าเราป้าพิกุลเนี่ยลงแค่กายกับใจ ทรัพย์สินเงินทองเราไม่มีให้ลง ผู้ใจบุญเอามาลง เขาลงทั้งกายทั้งใจทั้งทรัพย์สินนะ อย่างคุณระเบียบบ้านเขาอยู่เชียงรายนะ เขาลงทุนคนเดียวนะเกือบ10 ล้านเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็พ่อบ้านอะไรเขาไม่สนนะลูกเต้าเขาก็ไม่สน เขามาทำเอง ตอนสร้างใหม่ๆ 2-3 ทุ่มต้องกลับบ้าน ขนาดนั้นนะเขามาสร้าง ทำไมเขาถึงลงทุนขนาดนั้นหลายๆล้าน เพราะเขาเห็นคุณค่าของธรรมะของพระพุทธเจ้าในวิเศษ แต่ก่อนมันจะรู้วิเศษมันต้องเห็นความไม่วิเศษในเราก่อน ในเราเนี่ยมีสารพัด สำหรับผู้ใหม่หรือผู้เก่าเนี่ยเห็นไหม วันวันหนึ่งมีแต่อะไรไม่รู้ในใจในกายเรา นี่แหละ หมายถึงเรามาเอาออกนะ ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านฟังให้ดีที่มันหนักหนักเนี่ย เรากำลังมาเอามันออก นะอย่าไปคิดว่าโอ๊ย มาเรามาทำอะไรคิดผิดอะไร มันคิดไปเรื่อยเปื่อยแหละ บางคนเขาพูดเลยโอ้โหนรกชัดๆนะ ใช่ถ้าจะว่านรกก็ถูกเอานรกออกจากใจเจ้าของ นะ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ดีมาก รับรอง แต่ต้องเต็มใจทำนะ อย่าคิดว่ามันไม่ได้อะไรมันจะได้อะไรมันจะดีได้ยังไงอันนี้ทุกคนคิด แต่คิดช่างมัน เราต้องตั้งใจทำ ผ่านไปเป็นวันเป็นวันละ1 วัน 2 วัน 3 วันแป๊บเดียวก็7 วัน ป้าพิกุลอยู่ที่นี่8 ปีก่อน นะ8ย่างเขาปีที่9เหมือนอยู่วันเดียวนั่นแหละ เพราะอะไรจิตใจเราไม่วุ่นวายมันก็เหมือนอยู่ประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นเอง จบไปเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้ง เดี๋ยวก็ตีละครังกินข้าวเดี๋ยวก็อะไรแป๊บเดียวแป๊บเดียวแค่นั้นเพราะอะไร เราไม่ไปผูกไปยึดเราไม่ไปสนใจว่าอะไรคืออะไร นะ สำหรับเราคนใหม่เรามาใหม่ๆเนี่ยมันจะ โอ๊ยเมื่อไร มันจะค่ำเมื่อไรจะถึง7 วันเมื่อไรจะถึงอะไรมันจะรอดหรือ อันนี้เป็นเหมือนกันทุกคนนะ มีผู้ชายคนหนึ่ง โน่นเขามาจาก ดอยที่คนจีนอยู่นะ เขาตั้งใจมานะ10 วัน เขาบอกป้าพิกุลวันเดียวทำไมนานขนาดนี้ นานขนาดไหน เป็นเดือนเลย เป็นเดือนเลยนะ ถ้าอยู่บ้านนี่ มันไม่ได้เห็น ตัวเองอ่ะ มันลืมวันลืมคืน อยู่นี่ทำไมนานทำไมช้า โอ้ยทำไมทุกข์ขนาดนี้ทำไมลำบากขนาดนี้ นะ ที่เราลำบากนี่ต่อไปเราจะไม่ลำบากแล้ว ตั้งใจปฏิบัติฝืนเอาเดินมันเต็มที่เลย โอ้ รับรองดีทุกคน คนไม่ดีคือคนไม่ทำ นะคนที่มาแล้วไม่ค่อยทำนี่ยังไงก็กลับไปไม่ดีบางทีก็ไม่ดีเลยกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะมาเจอสิ่งที่ดี ยิ่งคนมาจากต่างจังหวัดนะ บางคนขึ้นเครื่องบินมาอีกนะ แล้วก็เหมาแท็กซี่มาอีกนะ ไปกลับก็เท่าไหร่ไม่รู้เราทำบุญอีกมากมายนะ คิดให้ดี ลงทุนขนาดหนัก มันของดี มาแล้วตั้งใจทำฮึดสู้ ไม่อยากทำก็ต้องทำนะ มาแล้วเราต้องศึกษาพิสูจน์ว่ามันดีจริงหรือ ถ้ากลับไปบ้านนะไม่มีอะไรดีขึ้นมานะ เลิกเลยนะ แต่ถ้าว่ามันดีต้องทำต่อ มีคนหนึ่ง7 วันร้องไห้ทุกวัน ร้องไห้ทุกวันเขาก็ทนเอานะ ร้องไห้ทุกวันก็ทนครบ7 วันเลย กลับบ้านไป อีกหน่อยมาอีก ป้าพิกุลว่าเอ้า ร้องไห้ทุกวันทำไมมาอีก กลับไปหนูดีขึ้นทุกอย่างเลย หนูเคยซึมเศร้าหนูเคยคิดหนัก หนูเคยวกวน สารพัดเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับโอ้ทรมานจะตายแล้ว มันหายไปไหนไม่รู้ว่างั้นนะ มันขนาดนั้นเลยนะ ป้าพิกุลไม่ใช่ไปพูดอย่างนี้ที่อื่นไม่ได้ เดี๋ยวหาว่าเรา หลอกมาปฏิบัติธรรม นี่มาแล้วก็ต้องบอก นะ อ๋อบางคนสารพัดเลย มีอีกเรื่องหนึ่งตลก ตลกมาก ภรรยามาปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติธรรม ภรรยาเขารู้จักป้าพิกุลดี เขามาคุยกับป้าพิกุล ป้าพิกุล หนูจะทำยังไงไม่เถียงกับแฟน ไม่อยากเถียงจริงหรือจริง มาปฏิบัติธรรมเลย มันมาเลยนะ มาเดินจงกรม มันถ้ามันขี้เกียจเราบอกขี้เกียจไม่ได้นะเดี๋ยวกลับไปไปเถียงพ่อบ้านเหมือนเดิมแหละ ทำมากๆมันก็ทำเอาเป็นเอาตายเลย กลับไปบ้านนะ พอบ้านว่าอะไรไม่ตอบเลย คนไม่ตอบกันน่ะ มันจะ ว่าได้ไม่กี่คำมันก็เลิกแล้ว แล้วพ่อบ้านมันไปเล่าให้คนอื่นฟังว่า เมียกูนะ ไปปฏิบัติธรรมมาเป็นผีเลย เป็นยังไงเป็นผี กูว่าอะไรมันไม่เคยตอบกูเลยว่าเมียเป็นผี โอ้มันบอกว่าดีจังเลย ไม่เถียงเลย ไม่เถียงเลยเพราะอะไร ใจมันไม่ร้อนไงใจมันเย็นไง ทำไมไม่คิดมันจะคิดยังไงใจมันสงบมันมีสติเนาะคนคิดคนฟุ้งคนหมกมุ่น คนอึมครึมคนซึมเศร้า คนมีปัญหา เพราะอะไร เพราะไม่มีสตินะไม่ใช่เพราะอะไร นี้อีกคนหนึ่ง คนเชียงคำนี่แหละ มันว่า ไปหาหมอก็ไม่มีโรค หมอก็ว่าไม่เป็นอะไร หนูก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วคนอื่นก็เดือดร้อนทีนี้ อยู่ๆพ่อบ้านก็ เบื่อแล้วนี่ อะไรไม่รู้ ป่วยก็ไม่ป่วย หายก็ไม่หาย อยู่ยากอะไรเงี้ย พ่อบ้านบอกว่าไปปฏิบัติธรรมไป มันมาเลย มาจริงๆแล้วหายจริงๆเลย ธรรมะของพระเจ้าวิเศษ พวกเรา รับรอง งั้นใครจะกล้าลงทุนใครจะกล้าสร้างขนาดนี้ แล้วก็ไม่เรียกร้องความตอบแทนด้วยนะ ไม่ต้องเรียกค่าลงทะเบียนอะไรสักบาทเลยนะ จะทำบุญก็ไม่เป็นไรไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไร ใครทำบุญก็ได้บุญ ใครไม่ทำก็เอาแต่ปัญญาอย่างเดียวก็ได้ ไม่มีปัญหา นะ บางคนมาถึงนะป่วยกระสอบกระแสะ ฝืนทำฝืนอยู่ไป ถ้าไม่ฝืนนะจบ ไม่ได้อะไรเลย บางคน เป็นจนเกือบตายนะ พอมันบอกว่าตายมันตาย โอ้โหมันผ่านเลยนะ มันอัศจรรย์เรื่องนี้มัน เหนือเหตุเหนือผล มีคนหนึ่งลองขนาดหนักเลย เหมือนกับว่ามีมารมาลอง เขามาถึง ก่อนเพลเขาก็กินอาหาร เพล ที่10 โมงกว่านี่เลย พอกินเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้า ทั้งอาเจียนทั้งถ่าย โอ้โห จะตายใจจะขาดเขาบอกมัน อาเจียนหายใจไม่ถึงท้อง โอ้โหมันหน้ามืดตาลาย เขาว่าไงเขาตายกันตาย ให้มันตายไปเลยว่างั้นนะ เดินจงกรมสร้างจังหวะฝืนทำ เขาบอกแป๊บเดียว อยู่ๆมันแจ้งขึ้นมาเลยบอกไหม ที่เป็นนะ เป็นครึ่งวันแล้วนะ เขาตายเป็นตายตายเป็นตายหายเลย อันนี้หมายความว่าเรามั่นใจในพระรัตนตรัย ท่าน มั่นใจคุณศีลคุณธรรมคุณภาวนาที่เราทำนะ อย่าท้อถอย ชีวิตเราที่แล้วมาถึงวันนี้ เราอยู่เป็นยังไง ก็มาลองตรงนี้7 วันเต็มที่ขึ้นไปอ่ะ ฮึดสู้เลยนะใครที่ยัง จะแจ๊ะแจ๊ะอึกอึกอักอักนั่นนะเดินไปเลยไม่ตายหรอก ตั้งแต่ป้าพิกุลอยู่มา38 ปีแล้วนะ37 ปี37 ปีนี่นะปฏิบัติไม่เลิกเลยนะ ไม่มีข้อเสียกับใครเลย บางคนจะตายไม่ตายแหล่จะตายไม่ตายแหล่ กลับไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย ธรรมะของพระเจ้าวิเศษมาก นะ อย่ามัว นั่งซึมซึมเฉยๆอย่าไปทำมันเสียเวลา อันคนที่สร้างศาลานี่นะ อันชื่อเจระเบียบคุณระเบียบนี่นะ เขารักการปฏิบัติมาก เขามีเงินมากนะ เขานั่งสร้างจังหวะในห้อง พัดลมก็มีนะเขาไม่เปิด เหงื่อ โซมกายจนเปียก ทำจนแห้งแห้งแล้วเปียกเปียกแล้วแห้ง ขนาดนั้น เขาคนไหนทำอย่างนั้นนะ ขันติหรือความอดทนนี่ชั้นหนึ่งเลย ความอดทนมีประโยชน์อย่างไร รู้ไหมถ้าเราใจเราใหญ่มีความอดทนสูงนะ ไม่โกรธไม่เกลียดใครเลยนะ ขนาดนั้น ความพอใจไม่พอใจไม่มีเลยนะ เพราะอะไร ขันติ เขามีเต็มที่นะ เพราะฉะนั้นที่เราทำอะไรไม่เต็มที่เราอ่อนแอนะ ถ้าเราฮึดสู้นะดีหมด เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ไหนๆก็มาแล้วมั่นใจ ท้าพิสูจน์ว่าดียังไงนะ ดียังไง จะได้รู้ไปเลยว่ามันดีไงแต่ถ้าทำไม่จริง ครบ7 วันว่าไม่ดีนะ แน่นอนยังไงก็ไม่ดี นะถ้าทำไปเลย ดันทุลังทำไปเลย อ้าวเขาทำได้เราก็ทำได้ คนนั้นก็ทำคนนี้ก็นำคนนั้นแก่กว่าเราคนนี้หนุ่มกว่าเราอันนี้เด็กกว่าเราเขายังทำให้เรามองอย่างนี้ถ้าเราขี้เกียจเราอะไรนะอ้าวคนนี้เขายังทำอ้าวคนนี้ยังทำนี่นะมีอยู่หลายคนนะในนี่ว่าจะมา7 วันหรือ15 วันเดี๋ยวนี้ 5-6 เดือนแล้วยังไม่กลับเลย นะ เพราะอะไรเพราะมันดีเขาเลยไม่กลับ นะเรามาแค่7 วัน 10 วันนี่นะ เต็มที่เลยลุยเลย เดี๋ยวเวลาผ่านไป จะเสียใจ หลายคนพอวันสุดท้ายโอ้ยถ้าเราทำดีตั้งแต่แรกคงจะดีมากกว่านี้ บางคนนอนไม่หลับสักคืน กลับไปบ้านดีหมด นะ ขอเราได้สิ่งที่ดีๆทั้งนั้น ดังนั้น ขอให้ทุกคนทุกท่านเข้มแข็งปลูกศรัทธาเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือสติสมาธิปัญญานะอันเดียวกัน ขอให้ทุกคนทุกท่าน ให้เข้าถึงปัญญาญาณรู้แจ้ง เจอความสุขที่แท้จริงถึงความพ้นทุกข์เถิด